อันนี้เป็น พระราชวัง พระราชวังสามฤดู สามฤดู หลังจากที่ พระเจ้าสุโธทนะ กับพระนางสิริมหามายาเทวี ก็ได้ แต่งงานแล้วก็มีบุตร แล้วก็ ก่อนที่ นางสิริมหามายาเทวีจะ ไปคลอดแต่ไปคลอดที่นู่นแหละกรุง เทวทหะ แต่ว่าเดินทางไปได้ยี่สิบเก้ากิโลได้ยี่สิบเก้ากิโล เสร็จแล้วก็ ประสูติการพระโพธิสัตว์อยู่ที่ แล้วก็ได้พระเจ้าสุโธทนะ พระเจ้าสุโธทนะก็ได้ นำ นำกลับไปกลับมานี่แหละ ไม่ได้ ไม่ได้ไปไปคลอดที่เทวทหะไปถึงกลางทางก็ไม่ใช่กลางทางอะนะ ระหว่างทางระหว่างทาง เออ เสร็จแล้วก็ พระเจ้าสุโธทนะเนี่ย ให้ลูกชายเนี่ยอยู่แต่ในพระราชวัง พระราชวัง เพราะอะไรครับ เพราะว่า ตอนที่ ได้ เรียกว่าตอนที่คลอดมาแล้วนี่ก็มาพระราชวังนี้นะครับแล้วก็ เอานิมนต์พราหมณ์ร้อยแปดมา นี่พราหมณ์ร้อยแปดมา พราหมณ์ร้อยแปดเนี่ย คัดเลือกเหลืออยู่แปด หนึ่งในแปด คือใครครับ ไม่ใช่หลวงพ่อนะ โกณฑัญญะครับ โกณฑัญญะนี่อายุประมาณทักสามสิบห้าปี ประมาณ นอกนั้น แก่หมด คือหมดแก่นะ <laughs> เสร็จแล้วก็เลย พราหมณ์ เจ็ดคนเนี่ย ยกสองนิ้ว สองนิ้วไม่ใช่ขอลิโพ แต่ว่า <laughs> หนึ่งคือถ้าเป็น อ่า อ่าเขาเรียกว่าอยู่อยู่คลองคารวะเนี่ยจะเป็นเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดินี่จะมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขตสีมา มีนางแก้วจักแก้วขุนพลแก้วช้างแก้วม้าแก้วครับ อ่าแม้แต่ในครั้งก่อนที่ อ่าพระโพธิสัตว์เป็น สุทัศนะที่กุสินาราก็เป็นเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิ เสร็จแล้วเนี่ย อีกข้อสองคือถ้าถ้าออกบวชเนี่ยจะเป็นศาสดาเอกของโลกศาสดาเอกของโลก แล้วก็พราหมณ์แปดคนแปดท่านนี่ก็ได้ ตั้งชื่อว่าสิทธัตถะ สิทธัตถะ แปลว่าผู้ยังผลให้ยังความปรารถนาให้สำเร็จปรารถนาให้สำเร็จ นี่แหละเหตุผลที่ พระเจ้าสุโธทนะไม่ให้ลูกชายออก ออกออกนอกเมือง ให้อยู่อยู่ในพระราชวังนี่ปราสาทนี้ที่เรานั่งเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานี่ครับนั่งอยู่ปราสาทนี่นี่ราชวังสามฤดูด้วยนะ เนี่ยฤดูไหนครับ หนาวร้อนฝนก็จะอยู่ในอาคารแต่ละอาคารไม่ไม่ได้อยู่เดียวกันนะครับ อันนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นพระราชวังที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ เจ้าชายสิทธัตถะ อายุสิบหกปีก็ได้แต่งงานกับนาง ยโสธรา อยู่ที่กรุงเทวทหะ ยโสยโสธรานี่ก็ แต่งงานแต่อายุสิบหกปี จนอายุอายุยี่สิบเก้าปี ยี่สิบเก้าปี นานกันนะ นานกัน แต่ก็ใช้ได้อะ <laughs> ทีนี้วันนั้นนะครับวันนั้น ไม่ใช่วันนี้นะวันนั้น เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เสด็จออก ไปชมสวน ชมสวน ปกติเขาไม่ออกนะ วันนั้นลอยออกไงไม่รู้ ออกไป แต่ไปเห็นอะไรครับ เทวทูตทั้งสี่ คือคนแก่ คนเจ็บคนตายและสมณะ คิดว่าคนแก่เนี่ยมันจะหาวิธีที่จะ ไม่ให้แก่ได้ เช่น ทำไมนี้มันก็อะไรนะโบท็อกอะไร <laughs> ประมาณนี้ แต่ว่าในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ก็คือหาวิธีที่จะกำจัด มันมีมีมันมีความมันมีแสงสว่างก็มีความมืดมันก็เนี่ย มันต้องมีวิธีที่จะนั่นนะอันนี้เป็นกุศโลบาย อ่าแล้วก็ คนตายคนตาย อินเดียนี่พอตายปุ๊บเขาจะไม่ ไม่ไม่ได้ใส่โลงศพนะครับ แต่นั้นอินเดียเขาจะไม่หลั่งน้ำตานะ ตายแล้วกันแล้ว แล้วก็ไปเผาง่ายๆอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ